สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่ 8 เมษายนนะครับ 2567 นะครับเพื่อนๆมาชมรังแรกของวันนี้กันนะครับ เพื่อนๆว่าจะได้น้ำผึ้งมากน้อยแค่ไหนนะครับ จัดเลยครับเพื่อนๆรอชมกันได้เลยนะครับ สองแล้วเพื่อนๆ ขอบคุณครับที่รับชมครับเพื่อนๆ